มันมีมีโยมเขาถามในช่อง YouTube อาจารย์
ครับ
เขาถามว่าแม่เขาป่วยติดเตียง
อ่า
ป่วยติดเตียงนี้เขาจะ ให้แม่ วางใจยังไงทุกวันนี้เขาก็ให้แม่กระซิบไปกระซิบข้างหูแม่ว่าให้อยู่กับว่างๆแล้วก็ให้ อยู่กับพุทโธให้บริกรรมพุทโธ ถูกต้องไหมหรือหรืออาจารย์มีแนะนำยังไงครับ
ครูบาก็ต้องยกตัวธรรมชาติเดิมแล้ว ตัวธรรมชาติเดิมมันอิสระอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะตัวธรรมชาติเดิมมันอิสระอยู่แล้ว เราจะต้องไปบังคับมันทำไม อ่าใช่ไหมล่ะ จะต้องสร้างผู้กระทำขึ้นมาทำไม อ่า ใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องไปบังคับมันเลยบังคับมันพุทโธพุทโธบังคับให้มัน อยู่กับสิ่งเดียว ใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นแนวของครูบานะครูบาครูบาเริ่มต้นด้วยการไม่ทำ อ่า เพราะครูบาเริ่มต้นด้วยการไม่ทำ อ่าไม่ต้องไปกำหนดไม่ต้องพุทโธ ไม่ต้องไปดูลมไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น ใช่ไหมล่ะแล้วทำไมมันอิสระอยู่แล้วเราต้องการความอิสระแต่เราไปสร้างภาระขึ้นมา เราต้องการว่ามันอิสระแต่เราจะไปสร้างภาระขึ้นมา อ่านั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่ต้องกำหนดอะไรเลย ไม่ต้องไปกำหนดอะไรทั้งนั้นอยู่กับธรรมชาติเนี่ยที่มันเป็นธรรมชาติ เนี่ยนั่งอยู่ ใช่ไหมล่ะเราก็รู้อยู่เราไม่ได้มีความปรุงแต่งอะไร อ่าเนี่ยคือความเป็นธรรมชาติเดิม ใช่ไหมที่มันมันไม่มีความคิดอะไรเลยตอนนี้ผู้กระทำมันก็ไม่มี นะตอนนี้ใช่ไหมล่ะเนี่ยมันก็ปกติกันอยู่ อ่าใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ แต่ตอนนี้มันตอนนี้มันมันไม่มีอะไรมันก็ได้ไม่ได้ยึดอะไร แต่ถ้ามันมีสิ่งขึ้นมาถ้าเกิดมันมีความปรุงแต่งความนึกคิดขึ้นมามันจะยึดไม่ยึดจะอยู่กับตรงนี้ อ่าก็แค่รู้มัน เวลามันมีอะไรขึ้นมาแค่รู้มันไม่ต้องไปยึดมันเท่านั้นเอง นั่นแหละ ก็เลยยกตัวอย่างพ่อพระพุทธเจ้าก็นอนติดเตียงอยู่เหมือนกัน ใช่ไหมล่ะ พ่อพระพุทธเจ้าก็นอนติดเตียงอยู่เหมือนกัน อ่าพระพุทธเจ้าก็ไปแสดงความจริง ไปพูดความจริงให้ฟังเท่านั้นเอง อ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ครูบาก็เคยแนะนำโยมแหละนะเคยแนะนำโยมที่ว่ารู้จักกันนะ เปิดธรรมะให้เขาฟัง แต่ต้องเป็นธรรมะที่ ที่เรียนรู้ภายในนะ อ่าอย่าไปฟังธรรมะอะไรเลยเถอะเพื่อนเอาเป็นธรรมะที่เรียนรู้ภายในอ่ะ นั่นแหละเปิดเปิดธรรมะตัวนี้คอไปให้คน คนป่วยเขาฟัง ใช่ไหมล่ะกายเขาขยับไม่ได้แต่ใจเขารับรู้ได้นะสติปัญญาเขายังมีอยู่ยังรู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไร ใช่ไหมล่ะ อ่านั่นแหละ เปิดธรรมะนั่นแหละให้เขาฟัง แล้วไม่ต้องไปกำหนดอะไรทั้งนั้นไม่ต้องไปสร้างภาระขึ้นมาเลย
เขาคงกลัวว่าถ้าไม่กำหนดอะไรเหมือนกลัวกลัวว่า ใจหรือจิตมันไปเกาะยึดเอา
ก็ ก็ตัวเจ้าของ
เอา อกุศล
ตัวลูกเนี่ยเราไปคิดแทนแม่ไง ใช่ไหม
<laughs> ก็เลยให้ยึดกับสิ่งที่ดีอะไร
ก็นั่นแหละก็มันก็มันไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่เราไปไปสอนให้เขายึด
ยึดกับพุทโธ อืม
ใช่ไหมล่ะ อ้าวก็ไปสอนให้เขายึดพุทโธไปสอนให้เขายึดลม
อืม
ใช่ไหมล่ะกำหนดตรงไหนก็ยึดตรงนั้นแหละ อ่าก็อย่าไปบอกให้เขายึดทำไมอ่ะ
อืม
ตัวลูกก็แหละไปคิดแทนแม่ ว่าแม่ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้
อืม
อ่าใช่ไหมล่ะปล่อยให้เขาโปร่งเบาของเขาไปดีไปสร้างภาระให้เขาสร้างภาระขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมล่ะเนี่ยมันก็อัดหนักกันอยู่อย่างนั้น
อืม
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันอิสระเลย นั่นแหละแล้วก็เปิดธรรมะฟังไป
อืม
นั่นแหละ
มีอีกอันหนึ่งธรรมะ ตอนนั้นผมก็เปิดให้พ่อฟัง พ่อก็ป่วยเหมือนกัน
อ่า
ผมจะเปิดไอ้ทำวัดเช้า
อ่านั่นก็ได้
ทำวัดทำวัดแปลนะแปลมีแปลด้วยจะได้รู้ความหมาย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
ที่มีมีบทอนัตตลักขณสูตร
อ่า
อ่ามันจะเป็นแก่นธรรมตัวนี้เลย
อ่านั่นก็ได้นั่นก็ดี
อนัตตลักขณสูตรก็คือว่า อ่าเป็นเทศนาที่พระพุทธเจ้าเทศโปรดปัญจวัคคีย์แล้วบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์
อ่า
พระองค์แรก
นั่นแหละ
ในพุทธศาสนา
อ่า
ท่านก็เทศกันนี้
ใช่
ครับจะเทศเรื่องการปล่อยวางเรื่องความไม่ใช่เรา
นั่นแหละ อืม เออนั่นนั่นก็ดี
ครับ
มุมนั้นก็ดีก็ที่ครูบาบอกว่าให้หาธรรมะที่มันสอดคล้องกับภายใน
ครับ
เออแต่อย่าไปฟังธรรมอะไร
อืม
แล้วเธอไม่เอาเอาเป็นธรรมะที่มันเป็น
อืม
ให้รู้ให้ปล่อยให้วางแต่เป็นธรรมะสิ่งพวกนี้ดีเปิดให้เขาฟังไปเถอะ
ครับ อืม อืม
เพราะร่างกายเขาขยับไม่ได้แต่ใจเขารับรู้ได้อยู่
ครับ
สติปัญญามีอยู่
ครับ
นั่นแหละ
อืม
โยมพอเข้าใจเนาะ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจก็รู้ไม่เข้าใจไป เห็นเปล่าว่าไม่เข้าใจ นั่นแหละรู้แล้ว
อืม
เอาแล้วเนาะ
เดี๋ยวว่า
ครับ ครับ